โอเค กลุ่มหนึ่งอยู่ไหนครับ กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ โอเคเดี๋ยว พี่จะให้จับกลุ่มเป็นวงกลมนะครับกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ กลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่เป็นวงกลมครับ พี่ถามว่ากลุ่มหนึ่งอยู่ไหนกลุ่มหนึ่งบอกอยู่นี่อยู่นี่นะจับมือกันจับมือในวงกลม
จับมือในวงกลม
ทุกคนจับมือกันครับ แล้วบอกว่าอยู่นี่ ก็สูงๆนะ
ยกมือขึ้น
กลุ่มหนึ่งอยู่ไหน
<laughs> หิวเหรอลูก
กลุ่มหนึ่งอยู่ไหน กี่ครั้ง
สองครั้ง
อยู่นี่ให้มันกระฉับกระเฉงนะอยู่นี่อยู่นี่กลุ่มหนึ่งอยู่ไหน กลุ่มสามอยู่ไหน กลุ่มอันนี้กลุ่มอะไร กลุ่มสามอยู่ไหน
สาม
กลุ่มสี่อยู่ไหน กลุ่มสองอยู่ไหน โอเค นะครับรู้จัก เดี๋ยวเริ่มเก็บคะแนนนะครับรู้จักประติมากรรมไหมประติมากรรมคืออะไร งานศิลปะศิลปะเกิดจากอะไรบ้าง ระบายสี อะไรบ้าง วาดรูปู
ด
แกะสลักอ่า ได้ทีนี้คำว่าเราจะมีกิจกรรมแรกชื่อคำว่าประติมากรรมมนุษย์ ประติมากรรมมนุษย์คืออะไร การใช้ ศิลปะจากใคร จากตัวเรา เดี๋ยวจะลองซ้อมก่อนรู้จักดอกไม้ไหม กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ทำร่างกายตัวเองให้เป็นดอกไม้ ใช้ร่างกายพวกเราทุกคน คุณธรรมข้อแรกความสามัคคีในกลุ่มเลย ทุกกลุ่มครับ ทำดอกทานตะวันครับใช้ร่างกายพวกเราทำตกลงกันจะทำยังไงคุยกันเลยในกลุ่ม
อ่าดอกทานตะวัน
เร็ว
เป็นยังไงโอเค
เร็วครับดอกทานตะวันเร็ว กลุ่มไหนเสร็จก่อน เร็วกลุ่มไหนเสร็จก่อน ยังไงทานตะวันเร็วๆนึกถึงดอกทานตะวัน เร็ว อ่า ยังไงยังไงทานตะวัน และกลุ่มไหนเสร็จร้องให้ดังๆ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ทุกคนนะมีส่วนร่วมหมดนะ
เร็วดอกทานตะวัน ยังไงดอกทานตะวันเร็วเจ็บ โอ้ ร้องให้ดังๆ และกลุ่มนี้กลุ่มที่อะไร กลุ่มสองดูตัวอย่าง ทานตะวันทานตะวันเวลาโดนแดดพระอาทิตย์ต้องเป็นยังไง เวลาโดนพระอาทิตย์ทานตะวันต้องเป็นรูปอะไรมันจะบานถูกไหม
บาน
เวลาทานตะวันไม่เจอพระอาทิตย์มันทำไมมันจะหุบอ่ะไหนลองสิ
ถูก
ทานตะวันตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นหุบเลย หุบโอ้โห
ถู กถูกโอ้โห
ทานตะวันตอนเช้าตอนเช้า
บา
บาน
น
ตอนเย็น
หก
รับไปสิบเหรีย
สิบเหรียญ
ญ
เย้
อ่าอาจารย์ดูสิบเหรียญให้หน่อย
เดี๋ยวจดไว้จ้ะ
ครับผมอ่าพร้อมยังกลุ่มนี้พร้อมยัง พร้อมนะ พร้อม อันนั้นคืออะไร
การ
อะไรนะ
การ
โอ้โห จับมือกันดียังไงยังไงยังไงอาทานตะวันทานตะวันตอนเช้าทานตะวันตอนเช้าเจอพระอาทิตย์โอ้โหเดี๋ยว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  แป๊บนึงค้างไว้ค้างไว้ไอ้นี้อะไรวะเนี่ย
ตรงกลางนี้ เป็นอะไรเนี่ย
นอนนี่นอนไปนอนไปอธิบายให้ได้โอ้โห
ตรงกลางนี้ อันนี้กระทะ
ดูจากลักษณะแล้ว
หมูกระทะแน่ๆ
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
หมูกระทะตอนโดนย่าง
หมูหมูก็จะอ๋อมันหมูไม่ใช่
อ๋อมันหมูอ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้นะเป็นอันหนูเป็นอะไรลูก เป็นอ๋อ เป็นหนอนเป็นหนอน
อ๋อหนอน
เป็นหนอนหรือเกสรเอาดีๆเป็นอะไร
หนอน
เป็นหนอน เป็นหนอนกินทานตะวันแล้ว
เอา เอาให้เขา
อ่ะสองคนนั่งไปนั่งไปอันนี้เป็นอะไรลูก เป็นอะไรนะ
กลาง
เป็นก้าเป็นอ๋อเราเป็นลำต้นแล้วก็เป็นก้าอ่ะทานตะวันตอนเย็นทานตะวันตอนเย็น
อ๋อ อาโห
โอ้โห
อ๋อ
โอเกสรยังอยู่ที่เดิมนะฮะไอ้หนอนอยู่ที่ทานตะวันตอนตอนเช้า
อ่า อาบาน
บาน และกลุ่มที่หนึ่งรับไปสิบเหรีย
เจ็ดเหรียญเย้
ญ เอามาดูครับกลุ่มที่สาม มาดูกลุ่มที่สามทานตะวันตอนเช้า ตอนเช้า เอ
บาน
อตอน เดี๋ยวขอโทษนะครับลูกขอโทษนะคะขอโทษนะครับอันนี้เป็นอะไรลูก
รอรถเมล์หรือเปล่า
เป็นอะไรนะ เป็นเมล็ดโอ้โหเมล็ดทานตะวันอันนี้เป็นอะไรลูก
โอ้โห
ขอกินสักทีได้ไหมเนี่ยเมล็ดเนี่ย
อ่า
นะอ้าวทานตะวันตอนเย็นตอนเย็น ตอนมืดเลยตอนมืดเลยมืดอีกมืดอีกมืดอีก
โอ้โห
โอ้โห และอันนี้กลุ่มที่อะไร กลุ่มสามรับไปสิบเหรีย
เจ็ดเหรียญจ้า
ญ โอ้โห อันนี้ตัวอะไรวะ เอาทานตะวันตอนเช้าทานตะวันตอนเช้า ตอนเช้า เอออันไอโอ้โห อันอันนี้สามสามก้อนนี่เป็นอะไร
น่าจะขายโรตี
เมล็ดทานตะวันโอ้กอดกันกลมเลย
อ๋อ
โหนอนสบายเอานี้เอานี้กีบหักนิดหน่อยกีบหักนิดหน่อยนะฮะเอาทานตะวันตอนเย็น ตอนเย็นทานตะวันตอนมืดตอนมืดเลย มืดมืดอีกอีก
มืดมืด
มืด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 
มื ดมืด
ตอนเช้าโหสว่างจ้าตอนเที่ยงเลยเที่ยงเที่ยงเลย
เช้าโอ้โห
เมล็ดยังอยู่ที่เดิมนะฮะรับไปสิบเหรีย
สิบเหรียญจ้า
ญเยี่ยมมาก แต่เนื่องจากว่ากลุ่มที่สองทำเร็วได้เพิ่มห้าเหรียญครับอ่า
อ่ากลุ่มสองเพิ่มอีกห้าเหรียญ
ไม่เป็นไรพี่จดไว้แล้วพี่จดไว้พี่เจี๊ยบจดนะและประติมากรรมต่อไป
จดอะไรจ้ะ
ช้าง ม้า วัว ควาย ให้เวลาหนึ่งเพลงการสร้างประติมากรรมรูปช้างรูปม้ารูปวัวรูปควาย
ประชุมกันก่อน
โดยทุกคน
ประชุมกันก่อนประชุมกันก่อนใครจะเป็นอะไร
โดยทุกคนต้องมีส่วนร่วมครับไป
มีส่วนร่วมทุกคนนะ
เร็ว
มีส่วนร่วมทุกคนนะ
ทุกคนต้องมีส่วนร่วมหมดเร็ว
ที่ข่าวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งหลับพาพิงเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงสะแก้วแววสาใจละถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักพง
ทุกคนต้องมีส่วนร่วมนะฮะ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมเวลาอีกสามสิบวินาที สามสิบวินาทีสุดท้าย
ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักพง
ยี่สิบวินาทีสุดท้าย
เอาได้หรือยังยังไม่ขึ้นรูปเลยเนี่ย
สิบวินาทีสุดท้ายสิบวินาทีสุดท้าย สิบ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมใครไม่มีส่วนร่วมหักคนละหนึ่งเหรียญครับ
แต่งตัวมาแมนหุ่นมาน่ารักโ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ก็นำผู้สาว
สี่
สีขาว
สาม
แต่น้อง
สอง
นี่แหละ
หนึ่ง
ไปหูยังหอย สีขาวคือนี่เลย กางเกงลีวายสูงมาเป็นใจเนาะ
โอเคครับขอตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนอธิบายให้พี่เก่งฟังหน่อยว่าเป็นตัวอะไรยังไงมา และกลุ่มแรกครับ กลุ่มช้างครับยืนเลยโลกมา
ช้าง อ่ะไหนลองอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยลูกช้าง
นะครับ
ของเราเป็นช้างประเทศไหนเนี่ย
นี่แอฟริกา
ฮะแอฟริกาเลยเหรอ
ครับ
น่าน่าจะแบบขาดสารอาหารหรือเปล่าลูก เออเป็นไงไหนอธิบายหน่อยตรงไหนคืออะไร
อันนี้ครับสี่ตัวนี้เป็นขาครับ
สี่ตัวนี้
เนี่ย เป็นขา
อ๋อเป็นขาขาหน้าหรือขาหลังอันไหนขาหน้า
อ่ะขาหน้าอยู่สองตัว
อ๋อ โอเคแล้วมีอะไรอีกลูก
อ่ะงวงครับผม
งวงโอ้โหงวงแบบสั้นมากอะงวงอะ
เนี่ย
เออ
ครับ
แล้วจะหาอาหารได้ไหมเนี่ยงวงแบบอวบมากเลย
ครับ
มีอะไรอีกอ๋ออันนี้หางโอ้โหหางยาวเลย
ครับ อันนั้น
อันนี้แน่ใจนะว่าช้างไม่ใช่งูเหลือม
ครับเออ
ดูหุ่นดิ นะโอเค แล้วของเราเป็นไร
หางเหมือนกันครับถ้ามันยาว
หางเหมือนกันนี่เห็นไหมหางทั้งสามเมตร
ครับ
ขี้ช้างอาจารย์ อ่ะเสร็จ อันนี้ให้ สิบคะแนนลูกอ่าโอเค อ่าทีมต่อมาทีมนี้เป็นตัวอะไรจ๊ะ วัวใครจะเป็นคนอธิบายให้ครูฟังว่าเป็นยังไงอ่าลุกมา เชิญจ้าสาวสวย อ่าเป็นเป็นวัวยังไงคะ
อันรอบๆอันนี้คือหญ้าค่ะ แล้วก็
อ๋ออยู่บนทุ่งหญ้าจ้า ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยไม่ใช่วัว เป็นส่วนประกอบของวัวโอเคป่ะแล้ววัวอยู่ไหน วัวอยู่นี่ คนขี่วัวเหรออ๋อเป็นเขา วัว หญ้าหญ้า ทำไมหญ้าไปเสียบตูดวัวลูก ทำไมอ่ะ อ๋อหาง หางลูก หญ้า อันนี้เป็นหางเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้อะไรคะเนี่ย เป็นอะไรข้างหน้า
อันนี้หญ้าค่ะ
อ๋อเป็นหญ้าเหมือนกัน อ่ะรับไปสิบคะแนนลูกสร้างสรรค์นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ตัวอะไรนะ ควายเอาเปลี่ยนชื่อเป็นกระบือแล้วกันเพราะหน่อยใครอธิบายให้ครูฟังมา อ่ะตัวไหนเป็นควายคุณกระบือ
หัว
ตัวนี้หัวควาย อันนี้คือเลือกแล้วใช่ไหมให้เพื่อนมาเป็นหัวควายโอเค คราวนี้คืออะไรคะ เขา โอ้
ตัวค่ะ
อันนี้คือตัว
อันนี้เป็นหางแล้วก็ขี้ควาย
เป็นหางแล้วก็มีขี้ควายด้วย ไหนขอดูขี้ควายหน่อย อ่าชีวิต ชอบอ่ะ โอ้โห สร้างสรรค์ดีสร้างสรรค์ดี ตัวอะไรเอ่ย ใครอธิบายให้ครูฟัง อ่าสาวน้อยสาวสวย ลุกขึ้นเลยค่ะ ใครใครใคร อ่าไม่งั้นไม่ไม่รู้นะอ่ามาลูกหนุ่มรอ อธิบายหน่อย ตัวอะไร มามามา อันนี้ตัวอะไรครับ
มาเพื่อนบอกมา
ม้าใช่ไหมอ่ะตรงไหนเป็นหัวม้าหางม้าหำม้าบอกมา ฮะ
ทางนี้ครับ
มันเป็นศิลปะแบบ abstract ครู
ทางนี้ครับ
abstract อันไหนลูกมันคืออะไร
ทางนี้ครับ
ม้า ไม่บอกได้คำเดียวว่าม้า ม้า
หัวครับ คอครับ
อ๋อ โอ้โห มาแก้ลำได้นะเป็นคอเป็นคอ
ตรงนี้คือส่วนตัวครับ
เราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า
ตัวครับตัวม้าครับ
เราอย่าไปยุ่งกับเขา เออ ไม่รู้จะทำหน้าไงเลย
ขาม้าอยู่ฝั่งนู้นครับ
ขาม้าอยู่ทางโน้น คือโอ้โห อันนี้แบบต้องมาเรียงลำดับใหม่มันเป็นม้าที่เราไม่เคยเจอมาก่อน จริง โอ้โห
หางครับ
หาง ไม่สั้นนี่หางยาวด้วย อ๋อ ตายแล้วไม่รู้ให้พันไม่ถูกระบบพันไม่ถูกเลย แปดเหรียญไป เออ
โอเคครับและปรบมือกับทุกกลุ่มครับ และ อันสุดท้ายครับรู้จักอนุสาวรีย์ไหม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รู้จักไหม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นหน้าที่อาจารย์แล้วนะฮะอาจารย์ต้องช่วยนะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์ ย่าโม
เออ
ย่าโม อนุสาวรีย์พระเจ้าตาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อาจารย์ต้องช่วยแล้วนะฮะอาจารย์ต้องช่วยแล้วนะฮะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เอาแล้วครูขายดีแล้ว
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากและอนุสาวรีย์ท้าวย่าโมครับ
ย่าโม
มา ไป มาครับมาเร็ว
ไว้ซื้อมาแต่ใจน้องอาย
จะช่วยครับ
ตายรุ่นตัวหน้าตาหอมผมสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกผมสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พวกคุณลูกน้อง ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนา
ย่าโมครับอาจารย์กลุ่มนี้ย่าโม เอาครับย่าโมเร็ว เอาให้เหมือนเร็ว
โอ้โอ้ลืม
พระเจ้าตากเร็ว อนุสาวรีย์
หัวสิหัวสิ
ประชาธิปไตย
หัวสิ
ย่าโมย่าโม ย่าโมเร็ว
ลืมแล้วลืมหัวสิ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 
เอาให้เหมือนเออ เอาให้เหมือนนะเอาให้เหมือน
แต่งตัวมาแมนหุ่นมาดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นมาดาราโกบ่หุ่นบ่คอคือคักแท้ดอกอายสมบ่อยากอายตอนหมอลำทุกเช้า สมบ่อยากอายตอนหมอลำทุกเช้ากางเกงในสีขาวคือเป็ดชายแท้
เหลือเวลาอีกสองนาที เร็วอีกสองนาที ใช่
ขาวบ่พอ เก่งลีวายซื้อมาแต่ใจน้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใจน้องอายรุ่น
อีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ
มาพอ
ใช่
ผมสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกผมสีเย็นเนาะ
ทุกคนต้องมีส่วนร่วมทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้
เชื่อ หนึ่งนาทีสุดท้าย เฮ้เฮ้เฮ้ สามสิบวินาทีสุดท้าย เชื่อ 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 สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โอเค โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห ตัวยอดตัวยอด ตัวยอดเว้ยยอดมันแรงเว้ย ใครอธิบายหนึ่งคนแล้วอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับยืนขึ้นเลยมายังไงไหนพูด
อ่ะคนเดิมอีกแล้วนะ เป็นไงอธิบายหน่อยลูก
อันนี้ครับคนที่ชูครับเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างบนตรงนี้ครับผมที่
เดี๋ยวอาจารย์เก่งจะไปเปิด ภาพดูไปด้วยนะเพราะว่านึกภาพตามไม่ออก เหมือนไหมอาจารย์เก่ง
อยู่แถวตรงแหลมๆครับ ครับ
อันนี้อันนี้อาจารย์ท่านไหนดูแลครับอนุสาวรีย์ชัยโอ้โห เห็นหน้าอาจารย์เลย
ครับ อันอันนั้นแหลมๆเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ อ่า ครับ <laughs> แค่นี้ครับทหารที่ตายแล้ว ครับ อันนี้น่าจะเป็นแท่นวางประหารที่ตาย
อ๋ออันนี้ก็เป็นฐานใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นฐานเห็นไหม เออ create นะ
อ่ะ
เธอก็ถามเยอะเนาะ เธอก็ถามเยอะ
อันนั้นมันเป็นแท่นหนึ่งครับนะครับ
อยากได้กี่คะแนน อยากได้กี่คะแนน
ร้อยครับ
โอ้โห โอ้โห ถ้าอันนี้ร้อยแป๊บนึงพระเจ้าตากยืนเมื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพระเจ้าตากเมื่อยมากเลยรับไปยี่สิบเหรียญมา อ่ะโอ้โห พระเจ้าตากรอก่อนนะ อนุสาวรีย์โอ้โหมีสี่แฉกนะเหมือนนะประชาธิปไตยใครอธิบายคนหนึ่งครับ มาลูกมามั่นใจ และดู reference ก่อน อ่ะเอางี้ดีกว่าไปยืนเฉยๆก่อน พี่ว่าให้ครูมาอธิบายดีกว่า <laughs> ครูมานี่ครับ อ้าวครูมาครูมา อนุสาวรีย์นะฮะอ่ะ อ่ะอ่ะยังไงครับอันไหนครับ
ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ทิศของอ่าอนุสาวรีย์ค่ะอันนี้ทำแหลมๆเนี่ยทำแหลมๆส่วนตรงนี้นะคะ
อ่า
จะเป็นตรงกลางค่ะ อันนี้เขาจะมีเขาถือพานอยู่ตรงนี้
อ่ามีพานนะมีพานมีพานนะฮะอันนี้จะเป็นสี่แฉกนะครับอันนี้ เขาเขาเต็มใจเป็นไหมฮะ <laughs> เป็นฐาน
ใช่ค่ะ เป็นฐานให้ค่ะ
อ่าโอเคนะคุณอยากได้กี่คะแนนถ้ากลุ่มนี้
เอากี่คะแนนดีคะ ร้อยคะแนนเต็มได้ไหมคะ
มีความสวยงามมากกว่าอันนี้ เขาเก็บ detail เยอะหน่อยนะลูกรับไปสี่สิบเหรียญนะ ย่าโมย่าโอ้โห สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทย่าโม โอ้โหโอ้ยย่าโมทรงมีพระเมตตามาก เหมือนมาโปรดจริงๆแล้วอยากจะให้ย่าโมกับหลังหันให้เพื่อนเห็นมากเลย นี่ย่าโมหันได้ด้วย อ่ะ ใครอธิบายให้ฟังหน่อยมาลูกมายังไงครับ
ตรงนี้จะเป็นคนไหว้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพาน
อ่ะเป็นพานเป็นพาน
ตรงนี้จะเป็นฐานค่ะ แล้วก็เป็นย่าโม
ย่าโมอนุอะไรลูก
ดาบค่ะ
ดาบย่าโมย่าโมถือดาบด้วยเพราะแกเป็นนักรบนะแน่ใจนะดาบมาขอขโมยพระเจ้าตากมาเปล่า
ใช่ค่ะไม่ไม่เท้าค่ะไม่ค่ะ
เนาะเพราะว่าดาบดาบพระเจ้าตากหายอยู่มาอยู่นี่นี่เอง นะฮะ
อะไรค่ะ
เป็นไม้เท้าและด้านหลังนะครับ
เป็นพานเหมือนกันค่ะ
เป็นพาน สองมือกราบลงอันนี้รีบไหวเลย โอ้เหมือนมากเก็บ detail ไม่ทงไม้เท้านะรับไปสี่สิบเหรียญโอ้โห ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือของเราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าวโอ้โหพระเจ้าตาก ขออนุญาตฮะ แหม่ พลาดอาจารย์ไปนิดเดียวพลาดอาจารย์ present เมื่อกี้นะ ให้เวลาเมื่อกี้ได้แค่ยี่สิบเหรียญใช่ไหม ใช่ไหมถ้าทำเหมือนแล้วเดี๋ยวอาจารย์มา present ทำให้เหมือนให้เวลาทำให้เหมือนใหม่เดี๋ยวจะได้เพิ่มอีกยี่สิบเหรียญเร็วให้เวลา ยังไงครับครู
อันนี้คืออนุสาวรีย์พระเจ้าตากครับตากสินมหาราชอันนี้
เดี๋ยว อันนี้เป็นอะไรครับครู
ทหารครับทหาร
ทหาร
อ่าทหารที่อยู่รอบๆตัวม้าครับ
อ่า
อ่าอะไร
หน้ายำเกรงยิ่งนัก ทหารอะไรครับ
ส่วนอันนี้คือม้านะครับม้าม้า
ม้าอา
แล้วก็พระเจ้าตากขี่ม้าอยู่ครับ
เดี๋ยวพระเจ้าตากทรงพระเตี้ยไปหน่อยนะ โอ้โห
ง่วงครับ
ง่วงพระเจ้าตากง่วงอันนี้อะไรครับครู
อันนี้เป็นฐานครับฐาน
ฐานทั้งนั้นเลยเฮ้ยไอเด็ดอยู่ตรงนี้ครู
ครับเป็นฐาน
อันนี้ละเด็ดสุด
อันนี้คือตัวม้าครับตัวม้า
หัวม้าเหรอลูก เฮ้ย
ตูดม้าครับ
อันนี้ตูดม้า อันนี้นะครับ
หางม้าครับ
หางม้า ตูดม้า เฮ้ย
จุดนี้หางพวงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เด็ดตัวนี้ หางหางอ๋อหางพวงไม่ค่อยพวง
หางขาดขาด
หางขาดพระเจ้าตากไอ้ไอ้มันสว่างสง่างามหน่อยสง่างามหน่อยพร้อมมีให้คะแนนว่าหางม้าเลยเนี่ย
ครับผม
นะฮะรับไปสี่สิบเหรีย
เย้
ญ ขอบคุณครับครู โอ้โห แม่ชอบตรงหางม้านี่แหละ อ่ะ ถ้าครู เดี๋ยวถ้าครูอธิบายดีเห็นภาพรับอีกยี่สิบเหรียญนะปรบมือให้กำลังใจกลุ่มเพื่อนหน่อยครับนะ ครูพร้อมนะฮะได้นะครับมา อ่ะครูอธิบายให้ฟังหน่อย ทำทำแบบเดิมทำแบบเดิมหรือแบบไหน
กลุ่มนี้เน้นพอเพียงค่ะไม่เอาสี่สิบเอายี่สิบก็ได้ค่ะ
แบบเดิมหรือแบบไหน อ่าแต่อยากให้นะครู
ก็คือเอาเป็นสองมิติก็พอค่ะ
สองมิติอ่ามีสองมิติ
ก็คือตรงนี้จะเป็นฐานนะคะของอ่า อนุสาวรีย์
อ่านี่เป็นฐานนะฮะครู
อันนี้ก็คือจะเป็นอ่า พระเจ้าต่างๆที่ร่วมทำชัยนะคะ
อ่า
ตรงนี้จะเป็นยอดแหลมค่ะ
เดี๋ยวขอเช็คยอดแป๊บนึง ยอดก็ผ่านงานใช้งานมาเยอะพอสมควร นะ เออ <laughs> ก็แข็งแรงพอสมควร แหลมใช้ได้ นะฮะแหลมดี เออยอดไล่ลงมาทหารโอเคยังไงครับครู ด้านล่างยังไงครับ
เป็นฐานค่ะ อันนี้จะเป็นฐานแรกค่ะ ฐานที่หนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อมีฐานหลายชั้น
ใช่ค่ะ มันมีหลายชั้นค่ะ
อ๋อ เห็นไหมถ้าครูไม่อธิบายมองไม่เห็นภาพเลยเนี่ยชั้นแรก
ใช่ค่ะ ชั้นแรก
อันนี้เป็นชั้นแรกแล้วไหนมีชั้นกี่ชั้นนะเนี่ย
อันนี้ชั้นที่สองค่ะ
ชั้นที่สองยังสร้างไม่เสร็จนะฮะครู
ค่ะ เพราะว่ามันมันสูงมากค่ะ
อ๋อมันสูงมากเออมันก็เลยสร้างยากนะฮะอันนู้นอะไรฮะ
ค่ะสูงมาก เพราะว่าไม่สามารถเอาเป็นแนวตั้งได้ เพราะว่าถ้าแนวตั้งน่าจะอยู่บน
โอ้โหมันสูงจัดเลยนะ
หลังคาโดมใช่ค่ะ
สูงจัดจริงๆนะฮะอันนู้นก้อนอะไรฮะก้อนอะไร
อ๋อ
อันนี้ก้อนอะไรครับครู <laughs> เอาครูเลยแก้ปัญหาครู
อันนี้จะเป็น เป็นมุมสามมิติค่ะ
อ๋อเป็นมุมสามมิติ
แบบนูนขึ้นนิดหน่อย
เป็นนูนขึ้นนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
นกมาเกาะแล้วก็นูนนูน
เพราะว่าก้นเยอะไม่ได้
หัว เอามาบนอ๋อ หัวหมู เอามาบน อ๋อมีเสียงด้วยสามมิติของจริงนะฮะไม่เอาหมูไว้ตรงยอดเลย
หัวหมู
นะฮะโอเครับเพิ่มไปยี่สิบเหรียญไปสี่สิบครับขอบคุณครับครู